โอ้ยจะตื่นเต้นไหมฉันสิได้พอแล้วไอเดชไอต้าแหม
รู้อยู่ในบ้านวะ
โอ้ยฉันตื่นเต้นได้ไปกระซองเด้อ
โอ้ย
ขอได้รูปนะแม่จ้า ฉันก็ได้เบิ่งเด้อไม่ฟังเพลงนะโอ้ยอ่อนล่าหนักลองดังปุ้งกระชูดไปเลย
ใจเย็นๆนะคะเข้าแถวก่อนนะคะ
อ๋อเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วเดี๋ยวท้ายทุกคนเดี๋ยวท้ายทุกคน
โอ๊ยไม่ตีกันนะคะข้างหลังไม่ตีกันค่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้นะคะโพสท่าสวยๆเลยนะคะ1 2 3อีกรูปนะคะ1
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
2 3โอเคค่ะ
เด่นเด้
เดต้าสองพี่น้องคุ้นแค้นดังใหญ่แล้ว หลานกูหลานกู
ไปเลยนะคะ
อ๋อ
อุ้ยเธอไทยฉันก็นะ ขอถ่ายรูปนะจ้าชอบไปใส่ค่ะ
ได้เลย
1 2 3อีกรูปนะจ๊ะโพสเลิศๆเลย1 2 3โอเค
อุ้ยดีจ้ารางวัลค่ะรางวัลอุ้ยรางวัลค่ะพอรูปหล่อนี่จ้า ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ว่าจังไหนกฐิน
ไอเดชแย่แล้วฝ่าวมาที่ร้านด่วนเลย
ฮะ ที่ร้านมีเรื่องอีหยัง
ไอเดชเพิ่นสิมาแล้วหรือยังนี่ใจเย็นๆเด้อค่ะสิฮอดแล้วค่ะสิฮอดแล้วโทรตามแล้วค่ะโทรตามแล้วจ้าไอเดชของพวกเรามาแล้ว
ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ทุกคนมาให้กำลังใจผมขอบคุณมากจริงๆครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆวันนี้ทุกคนมาแล้วนะครับ ผมจะจัดเพลงไปเลย1เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับกฐินไปพุ่นไปพุ่น ฟ้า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 เอาขอเสียงหน่อยเลย ตะปูก็ยังมีคอนแต่อยากมีคนอ่อนต้องเฮ็ดจังใดคันน้องนั้นยังบ่นอนแชทอายยังอ่อนอยากให้หูเอาไว้กาแฟใส่ยังบ่หูแต่ที่หูอายน่ะใส่ใจ กาแฟมันขมใส่ผงแทนนมได้ไหม จะคนให้ใจเธอละลายอียะอาอายกาแฟมันขมใส่ผงแทนนมได้ไหม จะคนให้ใจเธอละลายอียะอาอายเพิ่มความหวานหอม ต้องลองดูสักที คนคนนี้ดีต่อหัวใจ กาแฟมันขมใส่ผงแทนนมได้ไหม จะคนให้ใจเธอละลายอียะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ